สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเอสโตโต้คาร์นะคะ เอสเป็นเซลโตโต้คาร์นะคะ วันนี้เอขออนุญาตแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านหนึ่งที่มาดูรถทำการซื้อขายกับเรานะคะ คือคุณกรณ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กรณ์
ค่ะ
วันนี้เป็นเป็นยังไงบ้างคะ ที่มาดูรถมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะบริการดีประทับใจ
อืม
รถสวยถูกใจเลยค่ะ
ค่ะ เอ๊ะขออนุญาตถามคุณกรณ์นะคะทำไมวันนี้คุณกรณ์ถึงได้ตัดสินใจมาซื้อรถที่โตโต้คาร์คะ
ก็มีพี่ที่เขามาซื้อที่นี่แนะนำมาอีกทีหนึ่งเราก็เลยลองเข้ามาดู
อ๋อ ลูกค้าเก่าแนะนำมาเนาะทีนี้พี่กรณ์มาเห็นรถตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ค่ะ ถูกใจค่ะสวย
ถูกใจนะ
รถสภาพเหมือนใหม่ค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่กรณ์มาครั้งแรกเลยปะคะ
มาครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกก็ตัดสินใจซื้อเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะขออนุญาตให้พี่กรณ์ประเมินเอ๊ะนะคะ เอ๊ะว่าเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่าเนาะ ถ้าเอ๊ะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจนะคะ ขอให้คุณกรณ์กดไลค์ให้เอ๊ะหน่อยนะคะขออนุญาตนับหนึ่งสองสามนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เอขอขอบคุณคุณกรณ์มากนะคะ และขอให้คุณกรณ์เจริญรุ่งเรืองในการงานนะคะ
ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยนะคะ คุณกรณ์
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรามาลุ้น